สวัสดีครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมวันนี้ผมจะไปนอนที่ภูชี้ดาวอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ไปพักที่รีสอร์ทนะครับ ชื่อว่าภูชี้ดาวโฮมสเตย์พอดีวันนี้วันศุกร์นะครับก็จะพาครอบครัวนะครับผมไปเที่ยวแล้วก็ไปนอนพักกัน แล้วก็ตอนเช้าเราจะขึ้นรถบริการนะครับคนละ 100 บาทนะครับเดินทางขึ้นภูชี้ดาวอีก 3 กิโลนะครับผมเพื่อไปดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ภูชี้ดาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับป้าเราไปเที่ยวกันนะครับ ต้องบอกว่าที่พักภูชี้ดาวโฮมสเตย์นะครับต้องบอกว่าเขาบรรยากาศดีมากนะครับผม บรรยากาศดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มีอาหารฟรีทั้งตอนเช้าและตอนเย็นนะครับ <laughs> สุดยอดเลยคือมาพักนี้แทบไม่ต้องซื้ออะไรเลย <laughs> มีอาหารฟรีทั้งตอนเย็นด้วย แล้วก็ตอนเช้าด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะห้องพักนี่สวยงามมากเลยครับ
น้ำอร่อยมาก
ก็ นั่งกินข้าวดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตก ที่ภูชี้ดาวนะครับต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากครับผมแล้วทางที่พักโฮมสเตย์นะครับเขาจัดอาหารให้แบบ 4-5 อย่างนี้กินกันแทบไม่หมดนะครับผมคือ บอกเลยว่าพัก ราคาแบบ 2,000 นิดๆน่ะ ห้องพักพร้อมอาหารเช้าเย็น ผมว่าคุ้มครับราคานี้นะครับ ได้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยผมบรรยากาศแบบสุดยอดเลย สำหรับใครที่ไม่เคยมาเที่ยวนะครับ ภูชี้ดาวนะครับเป็นอีกที่นึงที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่าที่ผมเคยไปนะครับผมว่าภูชี้ดาวเนี่ยสวยสุดๆนะครับเดี๋ยวผมเข้าที่พักแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันตอนตี 5นะครับแล้วเราจะไปขึ้นภูชี้ดาวกันนะครับไป อยู่ห้องเบอร์12นะครับบรรยากาศดีมาก โอ้โหวิวแบบลมแบบเย็นๆเลยแบบ สุดยอด เดี๋ยวดิ ครับผมตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5:20 นะครับผมเราก็รอรถมารับนะครับเพื่อไปดูบรรยากาศของภูชี้ดาวกันนะครับผม กับลูกชายก็มานั่งรอรถนะครับค่าบริการคนละ100 บาทนะครับเราจะขึ้นไปเที่ยวภูชี้ดาวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะครับ ตอนนี้มันตี 5ออกรถออกน่าจะประมาณ 5:30ครับผม ก็ไปถึงบนนู้นก็ประมาณ6 โมงพอดีนะครับตอนนี้รถก็มารับแล้วนะครับป้าเราไปกันนะ <laughs> ขึ้นรถก่อนนะครับ โอ้โหดูหนทาง ทางสุดยอดขนาดเลย โอ้ทางขึ้นสุดยอดมากเลย โอ้ทางขึ้นโหดมาก มืดตื้อๆเลย ใช่ไหมน้องหมอก โอ้ไม่อยากคิดเลยถ้าเอารถขึ้นมาเองจะโหดขนาดไหน โอ้ สุดยอด ครับผมเรากำลังเดินขึ้นมานะครับ เร็วๆ ทางขึ้นประมาณ700 เมตรนะครับ ตอนนี้เรา พักก่อน ขึ้นมันได้ประมาณ200 เมตร ไม่ไหวเหนื่อย ไปอีกไกลไหม ครับผม ต้องบอกว่าบรรยากาศของทะเลหมอกนี่สวยมากนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่ภูชี้ดาวนะครับผม เราจะได้ถ่ายวิวให้ทุกคนดูนะครับ คือวิวมันจะ 360 องศาเลยก็คือว่า ด้านนี้ ด้านซ้ายก็วิว ด้านขวาก็วิว แล้วก็ด้านหน้าก็วิวนะครับผม วิวรอบทิศทางเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู หลังจากที่เราดูบรรยากาศของภูชี้ดาวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมเพื่อปะเราเดินทางกลับที่พักกันนะครับ ตอนขึ้นนี่ยังเหนื่อย ตอนลงนี่ยังกับสไลเดอร์เลยครับ
โอ้โหมาถึงที่นั่งแล้วเร็วจังเลย
เบรกอย่างเดียว ต้องบอกว่าตอนที่เรามานะครับผม ตอนที่ขึ้นมาตอนตี 5:30นะครับ พอดีลูกชายนะครับ ทำมือถือตกนะครับผม โอ้โห ระหว่างทาง เครียดเลย แต่พอดีที่นี้เขาปลอดภัยตรงที่ว่ามันจะมีเฉพาะรถรับส่งของชาวบ้านขึ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเวลาเราทำของตกหรือว่าสัมภาระตกหรือว่ามือถือตกนะครับ มันเลยหาง่ายครับ ก็คือรถคันที่ขับขึ้นมาต่อเขาก็จะดูให้ครับว่ามีสิ่งของตกเขาก็เก็บให้นะครับ ก็เลยแบบ สบายนะครับ ก็เลยได้มือถือคืน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทำมือถือตกนะครับผม แป๊บเดียวก็ได้คืนก็ถือว่า ดีครับเป็นความรู้สึกดีๆอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้มาเที่ยวที่ภูชี้ดาวนะครับ ก็คือ วิวสวยบรรยากาศดี แล้วก็ชาวบ้านนะครับ เป็นกันเองนะครับรถบริการก็ดีนะครับ ผมปลอดภัยครับ ทำของตกก็ ยังหาเจอนะครับ ผมใช่ไหมน้องหมอได้มือถือคืนใช่ไหม ซีดเลย
ปีหนึ่งมีคนทำโทรศัพท์ตก10เครื่อง
เขาบอกปีหนึ่งมีคนทำโทรศัพท์ตกบ่อยมากครับ
ได้คืน10ครั้ง
เป็น10เครื่องนะครับ แล้วก็ได้คืน10เครื่องด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกลับมาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับผม ที่ภูชี้ดาวโฮมสเตย์นะครับ เราเดินทางกลับมาถึงแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแวะทานอาหารก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็เช็คเอาท์ออกแล้วก็เราก็จะไปที่โรงเรียนบรรพตวิทยา เพื่อไปดูดอกพญาเสือโคร่งกันนะครับมา ตอนนี้เราก็กำลังทานอาหารเช้าอยู่นะครับ ต้องบอกว่าอาหารเช้าเขาอร่อยมากนะครับ คือจัดเต็มอ่ะแบบ ข้าวต้มสองคนนี่แบบ โหเบลเลอร์นี่คือกินแทบไม่หมดอ่ะ แล้วก็มีขนมปัง มีโอวัลตินนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าสบายๆครับ บรรยากาศดีมากครับแถวๆที่ คือถ้าอยู่ที่ภูชี้ฟ้านี่อาจจะแบบคนเยอะไปหน่อยนะครับ แต่เรามาอยู่ที่นี่คือเราไม่เคยมา เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติดีนะครับ แล้วก็รีสอร์ทเขาก็สวยงามด้วย นะ จัดเต็มมาเลย ครับผมตอนนี้ผมมาถึงที่โรงเรียนบรรพตแล้วนะครับผม ก็คือมันจะมีจุดจอดรถบริการข้างล่างนะครับเสีย100 บาทนะครับกี่คนก็ช่างนะครับ100 บาทนะครับ5 คนก็100นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะลองเอาโดรนบินถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับต้องบอกว่าดอกซากุระนี่ไม่ใช่ดอกซากุระดิดอกพญาเสือโคร่งนี่เยอะมากเลยครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมก็มาเที่ยวถ่ายรูปที่โรงเรียนบรรพตพิทยานะครับผมก็คือมาดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับเสียดายปีนี้นะครับบานไม่ค่อยเยอะก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับผม ก็นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับวันนี้นักท่องเที่ยวมาเฉพาะผมอยู่นี่ ขึ้นมาเป็นแบบ 50-60 คนเลยครับที่มาเที่ยวดูดอกพญาเสือโคร่งที่โรงเรียนบรรพตพิทยานะครับผมถือว่านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับผมเราก็พากันไปเที่ยวภูชีดาวนะครับผมแล้วก็มาที่โรงเรียนบรรพตพิทยาที่มาดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับไว้โอกาสหน้านะครับถ้าผมไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับผมเรามาติดตามดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบาย